ไอ้คำว่างกเนี่ยเขาบอกว่าอิงฟ้างกมากเลยเหรอขอโทษทีนะขอโทษที
ก็นิดนึงค่ะนิดนึงเพราะอาจจะด้วยความที่เราไม่เคยมีมาก่อนพอเรามีก็จะคิดนิดนึงเวลาจะจ่าย
มันมีอะไรมาก็เก็บไว้
ประหยัดอะไร
เออ
เออ
สะสมโรเล็ก
อุ้ย
สะสมโรเล็ก
อ
โอ้โหื
ม
มีกี่เรือนนะหกร้อยหรือเจ็ดร้อยเรือนนะ
เพิ่งเพิ่งเริ่มเข้าวงการ
เพิ่งเร
เอ
เพิ่งิเริ่ม
่ม
อ
เข้าโอ้
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เพิ่งเริ่มมีกี่เรือนแล้วมีกี่เรือนละ
โหย
สิบเรือนได้
โอ้
สิบ
ค่ะ
โอ้ย
เรือน
ยอ่าอ่า
นี่ขนาดเพิ่งเข้านะ
และ
เฮ้ย
เออ
และ
ถ้าเข้าเต็มตัวนี่จะกี่เรือนเนี่ย
ไม่ก็แหมก็ซื้อไว้
เออ
ตอนแรกเลยอะค่ะเรือนแรกเลยก็คือที่ซื้อเองนะคะคือปาเต้อะไรเงี้ยค่ะเหมือนแบบว่าคนก็บอกว่าเราเก็บเงินไว้ในเซฟเงินสดอะเอา
อืม
เออ
ลองเอาออกมาให้มันเป็นเอ่อ
เป็นสิ่งของ
สินทรัพย์อืม
สิ่งของที่เราสามารถใช้ได้แล้วก็เงินไม่ได้ไม่ได้หายไปไหนอะไรเงี้ย
เออได้ใช้ด้วย
อ๋อ value ไม่ลง
ก็เริ่มซื้อ
อืม
ใช่ไหมอย่าง
ใช่ค่ะ
แต่เรื่องที่บอกว่าเขางกเนี่ยบางทีเข้าใจอย่างนะเพราะว่าเขาบอกว่าอิงฟ้าเนี่ยดูแลทุก
นั้น ครับ
รับผิดชอบทุกคน
คนรอบตัวแต่งสวดบวชตายไปหมดทุกงาน
อืม
อืม
จริงไหม
ใช่ค่ะตัวไม่ไปก็เป็นเงินไปอะไรเงี้ยก็
เออ
อ๋อเพราะว่าจริงๆงานเราก็เยอะแล้วเราก็ไปร่วมด้วยทุกงานไม่ได้หรอกใช่ไหมแต่ก็ทำบุญเยอะ
ดูแล
ใช
เออ
นะฮะ
่
แต่จริงๆพวกดาราศิลปินเนี่ยก็ดูแลคนในครอบครัวเยอะเนาะ
ใช
ใช
่
อันนี้ก็ถือว่าจริงๆก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะว่าเรามีรายได้อะเนาะแล้วมาดูแล
่
อืม
คนอื่นต่อ
เดี๋ยวพี่
อืม
อะไรเงี้ย
ฟ้าเล่าเรื่องนี้หน่อยเล่าเรื่องพี่เจด้าเนี่ยหน่อยที่ที่แบบช่วยเขาแบบว่าหาโทรศัพท์จนเจออะตลอด
ก็ ก็มีแบบว่าคนรอบข้างเราส่วนมากหนูจะมีเพื่อนในวงการค่อนข้างน้อยอะไรเงี้ยส่วนมากจะเอ่อคนที่ใช้ชีวิตประจำวันกับเราจะเป็นช่างแต่งหน้าช่างทำผมเป็น
อืม อืม
อืม
ทีมอะไรเงี้ยค่ะก็มีเหมือนแบบไปเที่ยวกันแล้วเขาก็ทำโทรศัพท์มือถือหาย
ครับ
อืม
แล้วก็แบบดูกล้องวงจรก็มีการแบบไปแจ้งความแล้วก็ตำรวจก็ให้รออะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งก็รอ
รอรอไล่จุดหมายไล่จุดหมาย
ค่อนข้างนาน รอค่อนข้างแบบใช่
มันก็ยากอยู่นะมันก็ยากอยู่เออ
ก็เลยตัดสินใจแบบเอาคลิปหรือว่าเอาข้อมูลไปโพสต์อะไรเงี้ยว่าให้มีการติดต่อกลับถ้าไม่ติดต่อกลับเราจะดำเนินคดีก็คือก็ใช้
อืม
อืม
คำอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ถึงไม่ถึงสิบนาทีค่ะ
รีบเลยมา
ว้า
ก็
เลย
มีการทักมาขอคืน
วิ
ตรงนี้
ครับ
open ไหมฮะให้กับคนทั่วไปที่รู้จักกันถือว่าเรารู้จักกันแล้วอย่างเงี้ยเราก็สามารถ
รับทวงของ
<laughs> แล้วก็
ใช้บริการได้
เออดีนะ
นักสืบนักสืบ
ถือว่าเรารู้จักกันแล้วเนี่ยเราใช้
เออ
เออ
ใช้บริการได้เปล่าวะเฮ้ย
เออพอดี
รับ
เออ
นอกนอกจากโหนกระแสแล้วเป็นอิงฟ้าโหนเออ
ทวงของให้ เอออิงฟ้า
เอออิงฟ้าหาของ
เนอะ อินมาอิง
อิงฟ้าเอ้ยเออเป็นรายการใหม่
เออเออ
อิงฟ้าหาของ
อิงฟ้าหา
เอ
เอออยากได้เลย
ของ
อ
บอกมาเออ
เออขอ
อ่ะน่าสนใจค่ะน่าสนใจ
เออ เลิศ
น่า
เออ
เนาะ
สนใจ
ไม่หรอกผมว่าว่าอิงฟ้ามีผู้ติดตามเยอะ
ครับ
ด้วยด้วย
อืม
อ่าแล้วอย่างเงี้ยมันก็เข้าถึงง่ายเพราะว่าโลกเดี๋ยวนี้โซเชียล
ค่ะ
อืมอืม
มันเร็ว อัน
ใช่ค่ะ
อืม
นี้ก็ถือว่าใช้ใช้มุมของความเป็นโซเชียลไอไอดอลให้เป็นประโยชน์เออ
อืม
นะ
ดีมาก
อืมแต่อีกหนึ่งเรื่องเขาก็ไม่งก
เรื่องอะไรครับ
คือเรื่องกิน
เอ้ย
อ๋อใช่ใช่ เป็นเรื่องเดียวค่ะ
จริงอะไรผอมบางขนาดนี้ชอบกินเหรอชอบกินอะไรอ่ะ
ถ้าหนูมีวันหยุดที่ได้อยู่บ้านเงี้ยก็จะสั่งของมาคือถ้ามีแว็บหนึ่งว่าอยากกินอะไรก็คือสั่งเลยวันหยุดก็หมดกับค่าอาหารไปเกือบหมื่น
อื
โอ้
เอ้
ม
ย
ใช่
เฮ้ยก็ไม่ยั้งเหมือนกัน
กินกันกี่คนอ่ะ
แสดงว่าอยู่อยู่
นะเนี่ย
เอา
กับหลายคนอย่างนี้
บางทีก็
หรือว่ากินแพง เอาแบบดีๆเมนูอะไรที่กินทุกวัน
สองสามคนค่ะก็แบบดีๆเลย มะม่วงอาหารอีสานค่ะ
มะม่วงอะไรอะ
อาหารอีสาน
มะม่วงเปรี้ยวอาหารอีสาน
มะม่วงเบามาแล้วค่ะ
นี่ไง
นี
อุ๊ยใครอะเธอ่
นี่ ไง
เธอคือใครอะ
ตกใจ
เฮ้ย
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นั่งนั่งนั่ง
หน้าตาเหมือนกันแบบก๊อปปี้
สวัสดีค่ะ
เออ
มาก
สวัสดี
คือ
ปลายฟ้
ค่ะ
มีความคล้ายกันรู้เลยพี่น้องแน่นอน
า
ปลายฟ้า
เออ
ทำไมทำไมทำไมต้องเป็นมะม่วงนี่แหละปลายฟ้า
ต้องมีทุกวันนะวงเล็บเลยว่าต้องมี
ทุกวันคือเป็นเหมือน
ใช่ค่ะ
นี่เขาเรียกอะไรมะม่วงเบาเหรอหรือมะม่วงอะไร
วางไว้
มะม่วงเบา
มะม่วงเบาบ้างมะม่วงแบบน้ำดอกไม้ที่เปรี้ยวๆอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าสมมติจะถ่ายละครหรืออะไรแบบบางทีตื่นเช้าไม่มี energy
อ๋อรู้แล้วพอ
คนคนอื่นอาจจะเป็นกาแฟ
พอเปรี้ยวๆแล้วมันชื่นใจมันตื่นใช่ไหม
ใช่
เช้าเลยเหรอ
เออ
ใช่คนอื่นอาจจะเป็นกาแฟแต่หนูก็คือนั่นแหละค่ะ
อืมเปรี้ยวนะ เช้าเลยเหรอ
ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยวอิงฟ้ากินได้ปอกก็กินได้ เราได้ยินมาว่าอิงฟ้าจริงๆเป็นคนช่วยเหลือคนเยอะแยะมากมายแต่บอกเราขอลิปติกแท่งเดียวนี่ไม่ให้เลยเหรอวะ
อ่า อืม อุ้ยอะไรอะไรอ่ะ
เรื่องไหนเล่าให้ฟังหน่อยดิ
เป็นอะไรกับพี่
ก็คือเป็นก็คือทุกคนเนี่ยของ่ายมากเพื่อนหรือว่าอะไรเงี้ยจะเป็นคนที่แบบว่าเฮ้ยอันนี้ขอได้ป่ะเออเอาไปเลยไปเลยแต่นี่แบบว่านี่จะรู้แล้วแหละว่าไม่ให้แต่จะเป็นคนที่ชอบแบบว่าแซวไว้ก่อนสมมติว่าครีมอันเนี้ยคือเขาไม่ใช้เราสังเป็นคนสังเกต
อ่า อ่าอ่าอ่า
เฮ้ยไม่ใช้ใช่ป่ะขอได้ป่ะอันเนี้ยคือหมดพอดีไม่ให้โอ้ไม่เอาเดี๋ยวเก็บไว้นี่ก่อนเดี๋ยวเผื่อจะใช้ไม่มีใช้
ทำไมอ่ะ เออ
อ่าแล้วเนี่ยเรารู้อยู่แล้วนี่ก็จะมองหน้าเพื่อนที่สนิทของเขาอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
เป็นอย่างนี้
อ
เป็นอย่างนี้
step เป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้
่า เออทำไมอ่ะทำไมต้องงกกับพี่
ไม่เคยได้เลย
เออทำไมไม่ให้อ่ะ
สาวคนเดียว
มันไส้เฉยๆอะไม่มีอะไรเลยแต่สุดท้ายก็ให้อะ
เหมือนใช่ แต่สุดท้ายเขาก็จะแบบว่าเออเอาไปดีเอาไปดีอะไรเงี้ยแล้วแต่อารมณ์
อ่าอ่าถ้าเราไม่เล้าหรืออาจจะแบบใจดีอะไรอย่างเงี้ยเออเออเออ
ไม่ใช่
เขาเป็นคนที่จริงใจมากนะคุณผู้ชม
ใช่
เออ
พอเขาบอกว่าเขาชอบไอ้มะม่วงเขาก็ไม่พูดอะไรอีก
จริงใจมาก
เออ
เลย
ใช่เขาก็จะกินอย่างเดียว
ซัดอย่างเดียวเลยซัดมะม่วง
เขาบอกอุ้ยอุ้ยใช่เลยใช่เลยมันคือของชอบ
อย่า
ไหนขอชิมอีกสัก
เลยมา
นี่
ใช่
เออ
ห่างกันกี่ปีอะคะห่างกันกี่ปี
จริงๆไป สามปีค่ะ
สามปี
สามปี
อุ้ยสามปีนี่สนิทกันนะ
มีกี่คนน่ะพี่น้องกี่คนนะ
มีสามคนใช่หนูจะเป็นคนกลางแล้วก็อันนี้เป็นน้องคนเล็กสุด
มีสามคน แล้วพี่อีกคนหนึ่งอะคะ
พี่สาวอีกคนหนึ่งใช่
อ่าสามสาวเลยโอ
อ๋อที่เห็นบอกว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันนี่คือยังไงคุณไปคุณไปอยู่ที่ไหน
้
คือหนูถูกเลี้ยงมาด้วยคุณย่าหนูอะไรเงี้ย
อ่า
ด้วย
ค่ะใช่แต่
อ่า
คุณย่า
เขาเนี่ยจะอยู่กับพ่อแม่ตลอดเลยอะไรเงี้ย
อืม
อืมลูกเล็ก
พ่อแม่ก็จะเป็นใช่ด้วยความเขาเป็นน้องคนเล็กเขาจะอยู่กับพ่อแม่พ่อแม่ก็จะแบบว่าค่อนข้างที่จะห่วงเขามากกว่าอะไรเงี้ยใช่
อ่า
อย่างหนูก็จะถูกเลี้ยงกับย่า
อันนี้ช่วงอยู่กับพ่อแม่เราลำบากกว่าป่ะ
คือขออนุญาตเล่าเลยแล้วกันค่ะแต่จะเล่าแบบสั้นๆเพราะ
อืม
story มันค่อนข้างน่ารักเหมือนละครนิดหนึ่งก็คือ
อือหือ
<laughs>
ยาว
เพราะว่าพ่อเนี่ยเป็นนักดนตรีค่ะเล่นเปียโนอะไรเงี้ยส่วนแม่นี่ก็คือเหมือนแบบเป็น
อืม
feel คล้ายๆแบบถ้าในหนังก็คือเหมือนลูกสาวกำนันที่ขาย gift shop บ้านรวยแบบต่างจังหวัด
อ่าอ่า
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าพ่อนี่คือลูกคนมีเงินในตัวเมือง
อืม
เออเออ
ก็สองนี้สองคนนี้เจอกันที่งานวัดบ้างงานกาชาดบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็รักกันแต่ว่า ตาเนี่ยก็ไม่ชอบพ่อเพราะดูเจ้าชู้ส่วนย่าเนี่ยก็ดูจะไม่ชอบแม่เพราะว่าดู
อืม
ดูแบบ เป็นสาวต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย
อะไร อ่ะอ่า
อ่าอ่าอ่า
ใช่ก็คือทั้งสองคนนี้ถ้าเลือกที่จะอยู่ด้วยกัน
เออ
เออเออ
ก็ต้องไปแต่ตัวไปสร้างอนาคตกันเอาเอง
ใช่
อ๋
โอ้โ
โอ้
ใช่เพราะว่า
ห
โหย
อ
หนูก็เคยทันตอนที่เหมือนแบบว่าพ่อแบบแอบมาหาแม่แล้วตาเอาปืนไล่ยิงอย่างเงี้ย
อุ้ย
โอ้โห
อะไรตอน
อุ้ย
อย่างนั้นเลย
นี่เรื่องอะไรนี่ออกอากาศกี่โมงวันไหนเนี่ย
ขนาดมีลูกเล็กแล้วยังเออ
ใช่ใช่เป็นปืนลูกซองเลยค่ะแบบว่าเหมือนในหนังเลยอะไรเงี้ยเราก็แบบตอนเด็กเราก็จะเป็นภาพจำว่าโอเคแบบว่า
ขนาดมีลูกสามคนแล้ว เอ้า เขาไม่ถูกกัน
ครอบครัวมันไม่ลงตัวอะไรเงี้ย
เออ
อุ้ยนี่บนพอดพ่อตาปืน
แต่เขาก็ตัดสินใจ
เออเหมือนในละครเลย
โตเปล่าวะ
ปืน
อ่ะ
เออ
ใช่
ปืนที่แบบหัวใหญ่ๆอะเนาะไม่รู้ปืนอะไร
ปืนลูกซองอะไรเงี้ยใช่
ปืนลูกซองอะแหละที่ยิงแบบไม่ต้องเล็งอะมันก็ตุ้มออกไป
ลูกซอง
อ่า
ใช่
ตายแล้วแล้ว
เยอะๆอะ
ก็ไล่ยิง
ใช่
มีลูกสาวสามคนแล้วสาว
เออ
แล้วสวยๆหมดเลยอ่ะเออ
สวยว่ะ
แต่ก็ต้องยอมรับว่าตอนนั้นพ่อก็เจ้าชู้จริงๆ
เออ
เอ
เจ้าชู้จริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
อ้าว
ฟิลนัก
อ
ก็
ดนตรี
ก็พอตัดสินใจอยู่ด้วยกันก็ต้องไปแต่ตัวซึ่ง
เออ
เออ
ก็ไม่อยากให้ลำบากทั้งสามคนก็คือเขาก็จะให้คนโตอยู่กับตายายส่วนคนกลางคืออยู่กับย่าส่วนฟ้าคือ
ก็เลยโดนแยก
อืม
อยู่กับพ่อแม่คือจะตุเลงตุเลงกันไปมอไซค์คันหนึ่ง
โอ
อื้
เพราะ
ม
ก็คือจะ
ใช
มันไปไปหมด่ห้าคนไม่ได้มันซ้อนห้าไม่ได้นะ
ไม่ได้ค่ะใช่ค่ะ
ด้วยความรักอะเน
ใช่
โอ้
เอ
าะ
แต่ก็เป็นช่วงที่ลำบากเหมือนกันตอนอยู่กับพ่อกับแม่ตอนนั้น
อมันก็เลยเป็นอย่างนั้น
ลำบากค่ะแต่ว่าไม่มีทรัพย์สินอะไรแบบติดตัวเลยสมมติต้องย้าย
ลำบาก
อืม
อยู่ที่ไหนก็ไม่เกินสามปี
เอาแล้วคุณตาคุณยายไม่ให้เลยไปสู้กันเองเลย
ไม่ให้ค่ะ
โอ
ก็ไม่ให้ก็เป็นการรับลูกแต่ละคนไปเลี้ยง
้
ใช่ไปดูแลแทน
แต่แต่แต่ละดูแลเองแล้วก็ตัดสินใจ
อ๋อเอาหลานไปดูแทน
ใช่แต่ว่าปัจจุบันก็ก็
โอเคละ
ทุกอย่างโอเคโอเคหมดแล้วอืม
โอเคทุกอย่างก็คือแบบโอเค
ใช่
อืมอืม
แล้วค่ะ
อืม
อืม
อ่า
ลำบากขั้นไหนอะขอโทษที่ขออนุญาตถามเลย
โอ้
ของหนูถ้าลำบากที่สุดน่าจะเป็นช่วงตอนนั้นอยู่สุพรรณค่ะแล้วก็เอออยู่แบบห้องที่มัน มันมันเล็กมากเลยคือเล็กกว่าเล็กกว่านี้ค่ะแต่ว่าอยู่กันแบบ
เล็กๆมาก
เหมือนเคยเห็นนะ
ใช่
ห้องเช่า
ใช
ใช่ค่ะ
แบบเหมือนเหมือนเหมือนชั้น
เหมือนเคย่เห็นใน
เคยลง
เดียวแล้วก็ซอยซอย
ที่เป็นแบบเป็นเป็น
ใช่
ห้องใช่ไหม
ห้อง
เล็กๆเลย
ใช่ ใช่
เล็กๆเป็นประตูเป็น
อ่
ใช่ไหมใช่ไหมใช่
ใช่
า
ไหม
ประตูเหล็กใช่ปะเนาะ
ใช่ ประตูที่มันไม่มีแม้กระทั่งแบบลูกบิดต้องเอาโซ่คล้องอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเราลำบากเพราะว่าเราก็เหมือนเราอยู่กับพ่อแม่อะไร
เออเออเออ เออเออ
เออ
เงี้ยใช่ไหมคะก็มีช่วงที่ เอ่อไม่มีเงินซื้อกับข้าวก็ต้องแบบไปเด็ดผักบุ้งตามคลอง
อื
มาผัดกินกับข้าวแต่ตอนนั้นเราก็
อืม
ม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รู้ว่ารู้สึกลำบากอะไร
เราสนุก
เออ
เราเป็นเด็กอยู่นะไม่ได้รู้หรอกว่า
เด็กอะเด็ก
เด็กๆไม่มีไม่รู้อืม
ลำบากแต่ว่าพอพอเล่าให้ฟังแล้วมันก็จะแบบอ๋อสมัยนั้น
พอย้อนกลับไปเออ
ใช่
ลำบากนะ
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วอันนี้คืออะไรครับจุดเปลี่ยนของชีวิตตอนพ่อเสีย
ก็ปกติก็คือก็จะมีช่วงที่รับทั้งปลายฟ้าแล้วก็พี่คนโตมาอยู่ด้วยกันอยู่กันครบครอบครัวอะไรเงี้ยพอคุณพ่อเสียปั๊บก็คือทุกอย่างมันแตกแขนงออกไปหมดเลย
โอ
อืม
จากที่อ้ยู่กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาก็คือทุกคนแยกออกไปใช้ชีวิตหมดเลย
ใช่
อ่า
อันนี้ก็ไปเรียนคนโตก็แต่งงานมีครอบครัวแม่ก็มีช่วงหนึ่งที่ไปบวชเลยส่วนเราก็มาอยู่กรุงเทพมาทำงานเนี่ยค่ะ
โอ
อุ้ยคุณแม่บวชเลยเห
้
บวช
รอ
บวชค่ะบวชสองปีค่ะ
เลยบวชแบบสองปีเนาะใช่ปะถูกไหม
สองปี
โอ้โห
หมายความว่าจากที่รวมๆปุ๊บเหมือนเหมือนแยกไปสี่คนเลย
ใช่ซึ่ง
ใช่ด้วยความอืม
ซึ่งเคว้งสุดก็น่าจะเป็น
เว้ย
ในช่วงนั้น
เป็นเราที่แบบ
เออ
เออ
ก็คือช็อกไปเลย
อยู่
ช็อก
แบบว่าก็ต้องมาอยู่กรุงเทพแล้วก็ทำงานตัดสินใจอะไรเองทุกอย่างคนเดียวเลยค่ะ
อืม
จุดที่พลิกที่สุดก็คือการประกวดนางงาม
อืม
อืม
ที่เรารู้สึกเหมือนเราพอเราเริ่มโตขึ้น ต้องสู้แล้วอะไรเงี้ยเพราะเราก็ยอมกับทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเพราะเราคิดว่า
ครับ
เป็นเราเป็นเด็กก็ยอมมาตลอดจนวันหนึ่งตอนนั้นก็คืออายุยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดไหมคะเริ่มเริ่มต้องคิดแล้วว่าถ้าอายุเกินยี่สิบแปดในประกวดนางงามไม่ได้แล้วมันเป็นปีสุดท้ายที่
อืม
ตัดสินใจ
โอ้โหดูสิ
มัน
แล้วตอนนั้น
ดูสิ
Final
มันหลังมันชนแล้วมันเนาะ
แล้วเราก็ดีไซน์มาแล้วล่ะ
เออ
เออ
ดวงเนาะ
หนูจะตอบคำถามไปให้มันได้นะ
คือเอาให้ได้
มันมันค่ะ
แล้วท่าเต้นของหนู
ดวงมัน
มัน
เออ
ค่า
ดวง
เลยนะคะ
signature
เออเออ
เนี่ย ตอนนั้นน่ะมันมาแล้วมันมาแล้วนะฮะ
อืมอืม
เออแสดงว่าถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเด็กๆที่ประกวดอะไรต่างๆแล้วไม่ได้เนี่ยก็ยังไม่ต้องท้อเนอะ
ไม่ต้องท้อเพราะว่าจริงๆหนูเคยประกวดร้องเพลงตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่ หกเจ็ดขวบประกวดมาถึงอายุสิบห้าไม่เคยชนะเลยสักรางวัล
อืม
ไม่เคยชนะเลยเหรอ
ไม่เคยได้ ไม่เคยเลยค่ะแต่ก็ไปไปกับเขาแบบพ่อกับแม่พาไปตามงานวัดตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนเริ่มชนะครั้งหนึ่งก็คือตอนอายุสิบเจ็ด
อืม
เออ
หลังจากนั้นก็ถึงจะเริ่มได้รางวัลก็หลายปี
แน่
มันเป็นเรื่องน่าแปลกอย่างหนึ่งนะว่าแบบถึงแม้จะไม่ได้รางวัลในเรื่องการร้องเพลงอะแต่เราก็ยังคุกกับการร้องเพลงอย่างนั้นอะคือพยายามจะเอาดีทางด้านนี้
เออ เออ
เราไม่รู้หรอกว่าวันหนึ่งจริงๆแล้วเขาดังจากการเป็นนางงาม
พอได้เป็นนางงามปุ๊บคราวนี้แม่งก็ร้องได้ทุกเพลงด้วยโอ้โห
ถูก ทุกแนวเลย
มันจะอะไรขนาด
เออ
เก่ง
นั้น
เนาะสวยเหมือนครบ
ไปหมดเลยเขาเนี่ย
request อะไรก็ได
ด้านเลยครบ้ด้านครบด้านอยากรู้ตอนเขา
เออ
ได้เลยค่ะ
อยู่โรงเรียนน่ะเขาฮอตไหม
เป็นสาวแบ๊วท่านหนึ่ง
อ๋
แบบหนุ่มๆ
อืม
อ
ต้องตามจีบ
ก็ตามจีบด้วยความที่เขาเป็นลุคแบบว่าใสๆน่ารักดูเฟรชชี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะดูอยู่ห่างๆมากกว่า
อ่า อ่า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 
สายแบ๊วคุณสายอะไร
หนูเอาจริงๆคือตอน เด็กก็จะเป็น feel ห้าวๆมากกว่า เพราะว่าเคยเป็นแบบว่าเคยเป็นทอม
โอ๊ย
เฮ้ย
จริงเหรอ
เราอะนะ
จริงเหรอ
เอาแล้ว
ฟ้าชอบไม่หยุดเลย
เฮ้ยเปิดซะเลยหมดเรื่องหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวเปิดซักแรงเลย
ราว
เรียนโรงเรียนหญิงเหรอ
อ่ะ
ไม่ค่ะด้วยความที่แบบเพื่อนเป็นกระเทยเป็นทอมเป็นผู้ชายข้างบ้านจะไม่ค่อยมีผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะไปืแนวห้าวๆแล้วก็อยู่กับแบบ
เป็นอ๋อ อ ม
อยู่กับย่าก็จะแบบเป็นลุงเป็นอะไรอย่าง
ทอมฮาทอมฮา
ทอมแบบไหนหมายถึงว่า
เงี้ยใช่
เออทอมฮะ
ลุคเป็นแบบผมสั้นเลยหรือเปล่าอ๋อ
ตัดผมสั้นช่วงนั้นแบบว่าฟิล์มรัฐภูมิกำลังฮิตอะไรอย่างเงี้ย
ว้า
มีว่าใส่ว่าใจ
อ๋อเป็นไทย
อ๋อ
อะเหรอ
สาวเป็นแบบนั้นโอ้ไฟฟ้า
ใช่
เฮ้ย
ไม่ธรรมดาว่ะ
เออ
ใช่
เอ่อความรักของอิงฟ้าเนี่ยมันเป็นอย่างไรยังไงและผู้ชายเนี่ยถ้าจะเข้ามาควรจะต้องยังไงวะ
เออ
โอ้ต้องเป็นคนที่เอาใจเขาต้องพูดอย่างนี้จริงๆว่าเอาใจเขาเพราะว่าเขาเป็นคนที่เหมือนเป็น working woman เนาะ
อืม
อ่า
ที่ทำงานเยอะ
อืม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 
มีเงินอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่ขาดก็คือเรื่องของความรักของคนที่จะเข้ามาคือต้องดูแลไม่
อืม
เข้าใจ
ได้อยากได้เงินไม่ได้อยากอะไรแต่อยากให้มีเวลาแล้วก็มีความรักแบบให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
อ่
อืมต้อง
นึกออกเลย
า
เสิร์ฟมะม่วงเบาทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
ลักษณะยังไง
เอ
เออ
หนูว่าหน้าตามันอาจจะมอง
อ
อ่าฟันสวยละฟันสวยละหนึ่ง
ข้ามไป ฟันสวย
เราได้
อืมพัน
สิเขาเป็นคนชอบฟัน
เราได้ฟันสวยมา
สวย
สวย
อันหนึ่งแล้วเขาบอกฟันห่างก็ได้แต่ขอสวย
อ่า ไม่ได้ฟันหักไม่
ใช่เหรอ
ไม่ไม่เอาไม่เอา
ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใช่ละเออ
ไม่เอา
ไม่ได้ฟันสวย
สวย
เขาเป็นคนที่มองคนว่า
อย่างเดียว
เวลายิ้มเนี้ยเขาจะชอบ
อ
คืวาม
ม
นึกนะ
ความมีความเป็นไทยหน่อยอะไรอย่างเงี้
เออ
อ๋อ
เข้มเข้มเหรอ
ย
เอ้
เอาแบบ
ไทย
ยอย่างป๋อณัฐ
เข้มเข้มเหรอ
บ้าน
วุฒิอย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ยเอาแล้วอย่างนี้
อย่างนี้ป่ะเข้มเข้มอย่างนี้ได้ไหม
เออ
พอได้ไหม
เข้มเข้มแบบนี้ได้เปล่า
ไทยไทยมีได้ไหมพอได้ไหมพอได้
ได้ได้ค่ะแต่
เอ้ย
อ่า
ไหนลองยิ้มได้ไหมคะ
หรือหรือ
ไม่ได้
เฮ้ย
มาแล้วเว้ยมา
อันนี้ฟันสวยแต่มีตีนกา
ใจเย็นใจเย็นคุณก็แซวเล่น
อุ้ยแรงมากเลยอ่ะ
ก็ถ้าจะเข้ามาช่วงนี้ก็ต้องยอมรับอีกหนึ่งอย่างคือเรื่องเวลาเราไม่ค่อยมี
อืม
หายาก
ด้วย
อืม
ก็ใช้เวลาหน่อยมันไม่ใช่
ใช่ค่ะ
ตามจีบส่งขนมขนมอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ไหมพี่
แบบไปจบ
ไปส่งนี่ดีกว่าส่งมะม่วงเบา
มึงเอ้ยจะไปขนมอะไรเนี่ยมะม่วงนี่
เออมะม่วง
เออ
มะม่วงอย่างนี้ส่งเข้าไปทุกวันส่ง
ปลา เออ
หาที่เปรี้ยวที่สุดอ่ะ
เออ
เออ
เอาแบบนั้น
เข้าทางพี่สิ
ได้
เออ
เนี่ยเข้าทางพี่ทางผู้
ไม่ได้ผล
ได้ไหมไม่ได้ผล
จัดการเออไม่ได้ผลเหรอ
พี่ไม่สามารถช่วยอะไรได้คือต่อให้จะพาใครมาหรือว่าอะไรคือไม่สามารถเขาจะชอบคนที่เขารู้สึกว่าเขาชอบเอง
นี่ ลิปสติกขอเขายังไม่ให้เลย
เออว่ะ
หนูจะช่วยอะไรได้ขอเขายังไม่ให้หนู
เอาแล้ว
เอ
เลย
แล้ว
อ
คือมันขึ้นอยู่กับเขาเลย
ปลายฟ้ามีแฟนยังปลายฟ้ามีแฟนยังครับ
ไม่มีค่ะไม่มีเลย
อ๋
อ้าวตายแล้ว
อาจจะด้วยความที่แบบว่า
อ
กลัวหรือเปล่าไม่แน่ใจว่าตั้งแต่ว่าเอออ่ะน้องมีชื่อเสียงก็กลัวการเข้ามาหาอะไรอย่างนี้มากกว่า
อ
อืม
ใช่
ืมอืม
แล้วหนูเป็นคนที่แบบถ้าคนไม่รู้จักก็จะคิดว่าหน้าแบบไม่ได้ friendly ขนาดที่จะแบบกล้าเข้ามาหา
คนมาจีบ
เฟลลี่เฟลลี่
อ๋อ เนี่ยเขาน่ารักนะเขายอมรับว่าหน้าเขาไม่รับแขก
เฟลลี่
จริงหน้าคนหนูแบบทุกคนจะรู้
ไม่ถ้าเกิดเขาไม่ยิ้มอ่ะเขาจะดุทันที
ใช่น่าจะดุแต่
เอ
เอาแต่
จริงไม่มีอะไร
อ
ตอนนั้นเป็นทอมตอนนี้ชอบชอบ
ชอบแบบไหน
หรือว่าได้สอง
แต่จริงๆแล้วแต่การเข้ามาหาว่าเราจะรู้สึกยังไงมากกว่าหนูตอบไม่ได้ว่าอนาคตจะเป็นใครอะไรเงี้ย
อ๋อ อ่ะไม่
เออ
ตอบไม่ได้
ได้มีไม่ได้มีเพศ
เออ
ใช่
แล้วเนาะเดี๋ยวนี้อืม
เดี๋ยวนี้มันเปิดกว้างหมดแล้วนะ
เนาะ
เปิดกว้าง
เออ
โอ
ใช่
ได้
เพนนะครับผมแต่วัน
อ่า
โอเค
นี้ต้องขอขอบคุณที่สละเวลามาขอบคุณ
ครับ
เนาะ
ปลายฟ้าด้วยขอบคุณอิงฟ้าด้วย
ขอบคุณ
ยินดี
นะครับ
มากคร
ค่ะขอบั
ค่ะ
บ
คุณนะค
จริงๆแล้วส
ขอบคุณครับครับ
ะ
นุกมากอิงฟ้าบอกมากระซิบบอกพิมลี่สนุกมากเลยเอาอีกนะเอาอีก
เอ้ย
ชอบมากเลยทั้ง
เออ
เขาวหน้าไปบ้านไง
ม้าทั้งยิงธนูทั้งอะไร
ขอบ้านบ้านบ้านเดี๋ยวเอาม้าไป
เออเดี๋ยวพี่เอาม้าไปที่บ้านใหม่
ไม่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 มาไม่ต้องแล้วได้ไหมมาไม่เอาแล้ว
มาไม่เอาแล้วนะครับแล้วก็ขอขอบคุณสถานที่นะครับที่เราใช้ถ่ายทำในวันนี้นะครับ
ครับ ครับ
สนามฝึกขี่ม้า Brave Horse นะครับผมใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
จ้าคุณเป็นหุ้นส่วนเขาโอ้ยน่ารักมาก
อืม
แล้วก็บูดูคาเฟ่ที่นี่ด้วยขอขอบคุณเตาพิซซ่านะครับขอขอบคุณเชฟที่อุตส่าห์ปั้นแป้งให้เรา
<laughs> เออ ครับผม ครับผม <laughs> เออ
พี่ขอบคุณสองคนนี้แล้วพอไหม
เอาขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋ออ๋อโอเคขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณนะโอ้โหอิงฟ้าเขางานเยอะแยะอุตส่าห์มาให้เราเนาะ
ค่ะ
ใช่ใช่
เออ